พี่น้องถามหาหลาย อันเครื่องบินไปใส่ไหลพ่อแม่ถามหา
สวัสดีครับ ตอนเช้านะครับ ผมก็ให้กำลังใจเจ๊เมียกวง วันนี้พี่ปอก็มาลัยไม่ได้เยอะหรอก ก็จะแบ่งให้พี่กุ้งด้วย 1,000 เพราะว่ามื้อนี้ยายข่อยมาลัยข่อยบ่ฮอดหมื่นดอก แต่ว่าก็
เดี๋ยวว่าพี่ปาบ่ฮอดหมื่น
บ่ฮอดอีหลี
แล้วค่อยเติมให้
ข่อยก็แบ่งให้เจ้านั่น
แล้วค่อยเติมให้เด้อ 505
ขอบคุณงามๆขอบคุณ
ฮะ
จะให้ไปร้องไห้
โอเค
505
เฟรมแป๊บหนึ่ง
เอาเงินไหนดอกค่ะ 505
ฮะยังเกาะ
กำลังใจให้ซ้อกุ้ง
อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่กุ้ง
กล้องอยู่บนโลกกล้องอยู่บน ขอบคุณนะฮะขอบคุณเงินขอบคุณเงินขอบคุณถ้าทำได้ด้วยคือสิ่งใดบางสิ่งใดกะ หาเงินเสือเด้อ
นี่แหละค่ากางเต็นท์ทั้งปี
คือสิ่งใดการสิ่งใด
แลกกับสร้อยได้ไหม
เมื่อกี้จงมาเมื่อย
สวยที่เสียงไงเนาะ
หายหรือยัง
หายเลย
หายหรือยัง
ยัง
ยัง
มันยังไม่หายหรอกมันมีอีกได้
อ่ะแม่ให้หายหรือยัง
เออ อันนี้อู้ยวันนี้แม่วาวาให้อีก ให้ต่างหากให้ต่างหากให้
ดูแลลูกอย่างดี
ไม่น้อย มันน้อยไปสำหรับที่ให้ที่แกทำให้นะครับ
แกทำให้ทุกสิ่ง
เพราะว่า เพราะว่าต่อฤดูกาลที่หลายปีผ่านมาพี่กุ้งก็
ตลอดฤดูการซ้อมนี่แกก็ดูแลเป็นอย่างดี
<laughs> พี่กุ้งเนี่ยดูแลดีมากนะครับ
ถ้าไม่มีแกก็ลำบาก
พี่น้องเชื่อป่าวว่า สาดทุกผืน
อืม
ผ้าปูทุกใบแล้วก็แอมเต้นทุกผืน วันแรกที่พี่เปาจ้างพี่กุ้งทำเป็นระยะเวลาประมาณ6 ปีได้แล้วแหละ
อย่าเช็ดน้ำตานะ
6 ปีตรงเนี้ยยังอยู่คือเก่าไม่ได้เปลี่ยน แม่นเต้นนะห้างบ่เคยห่างเลย ห้างกับน็อตรุดกับเขาแล้วก็ซ่อม
เก็บดี
แมนเนี่ยพี่กุ้งคือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด
ในมีร่มแล้วกับ
จริง ๆ อ่ะ
หารัก
ปีก่อนปีก่อนเนาะก่อนก่อนมาจริง ๆอ่ะแกก็เป็นแค่แดนเซอร์เนาะ
ไม่มีทราย
แกไม่มีหน้าที่ในวง แต่แกก็แกทำหมดนะฮะทุกคน แกทำเฮ็ดเบิร์ดโดยที่แบบบ่ได้ต้องสั่งพี่บอสไม่ได้สั่งนะนางทำเองหมด ไฟเฟยเต็นท์ขนอ่ะของหล่อนนะหล่อนทำให้หมด สายไฟทุกเส้นนะครับผมของวงเกือบทั้งหมดอ่ะ ของกุ้ง
แลน
อันที่เลียวเห็นตอนยังบกเก็บคือนี่แหละครับ
สายไฟที่ใช้สอยตามหมอลำทุกสายน่ะที่เป็นสายยาวๆน่ะของกุ้งนางโดยไม่ต้องไปขอเงินวงมาทำว่าเงินส่วนตัวเนี่ย ตรงเนี้ย
นี่นะครับ
เป็นคนมักเฮ็ดเป็นคนมักเฮ็ดพี่น้อง
อันได้อยู่100 เมตร100กว่า150อยู่
แม่น
เราจะไปซื้อสายไฟใหม่ๆอีก
แต่ว่าบางที่กับปากหมานิดนึงพี่น้องก็อย่าไปซ่าเด้อพี่น้องแล้วก็เป็นไบโพล่า
เจอกันนะคะซ้อกุ้งลำเพลิน OFFICIAL
ใช่
ให้ลูกคุณโอโต
ก็นั่นแหละก็ใช้ตัวเองบ้างไม่ใช่จะให้คอนวอเอา
เติมกำลังใจให้ตัวเองด้วย
ไม่เขาเรียกว่าพี่กุ้งแกก็ดูแลแผนกเบื้องหลังต้นกำลังด้วย
วันนี้มีซ้อมต่อตอนเย็นนะคะหมอลำ
โอเค
วันนี้มีซ้อมต่อนะครับตอนเย็น
ไม่มีค่ะ ไม่ได้มีโปรแกรมค่ะ พักค่ะ ไปนอน เอาที่ละ ทีนี้เราก็ไปได้คือว่าเรียบร้อยแล้ว บ่แม่นดอก ถ่าหล่อนนะ เพราะว่าหล่อนก็เก็บของไง เราก็เลยไม่อยากกวน เพราะว่ารู้อยู่ว่าทำงาน
แกก็เหนื่อยแก
ใช่ เหนื่อย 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 คนทำงานเขาไม่พูดหรอก เขาเหนื่อย
มันไม่ต้องอธิบายหรอกนะ
จ้ะ ป้า เรากลับบ้านเราดีกว่า
อย่าเว้าดังหน่อย ไม่หอนน่ะหน่อย อย่าเว้า อย่าเว้าดัง นอนอยู่โดมมันยังได้ยินนะ
ป้าเฮาเมือบ้านเนี่ยนะ พิมพ์ไปเอาอันไหนพี่ ปลั๊กไฟ
เพราะว่าผมกำลังเซ็ตมื้อนี้ ผมสิเซ็ตระบบใหม่เบิด เพราะว่ามันบ่ไหวแฮง มื้อคืนนี่หนักแฮงนี่
ขอบคุณมาลัยทุกพวงนะครับ เดี๋ยวตื่นมาก็จะมาขอบคุณนะครับ ไปเจ้
อ้าว
เมือบ้าน
สวัสดีพี่เปา
สวัสดีครับ เพราะว่า
เจ้าก็ปวดโพดอะ ได้บ่ได้หยังเจ้าก็ต้องให้เจ้านะพวกเนี้ย อันนี้บอกเจ้าได้เมื่อคืนนี่ ตอนนี้ อันนี้บอก
แม่น ได้จากแม่วาวา 5,000 พี่ดาวเรือง 3,000 นะครับ
แต่คุณ
แล้วก็ได้
ใจดีแท้
แล้วก็ได้ทิปจาก FC หน้าเวทีบ้านฮักพระเอกวัดศิวดล แล้วก็แม่
โอ้ พ่อแม่
แม่กัญญา พี่แขก แล้วก็แม่ฮักสุวรรณภูมิด้วย ถึงแกไม่มาแกก็โอนมาให้ใช้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็ได้อยู่ครับทิปมือก็
อันถามว่า
200 300 20 น้ำใจดีใจเบิด
แม่น
<coughs> เพราะพี่ปอไม่เคยขอไม่เคยบ่นอยู่แล้วว่าใครจะให้หรือไม่ให้เนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของเพิ่นนะครับ เพราะว่าน้ำใจของเพิ่น
บัดนี้เจ้าได้ซ้ำนี่นึงเขาเปรียบเจ้า เจ้าเอา เจ้าคือไปให้ซ้อกุ้งมาเนี่ย
ฮะ
เจ้าคือเห็นว่าเอาไปให้ซ้อกุ้งอีก
ให้ซ้อกุ้งย้อนหยังเต็นท์ที่ข่อยนั่งอยู่เดี๋ยวเนี้ย
แม่น
ก็เต็นท์แม่ใหญ่กุ้ง ไปเซามาให้
เออ ป๊าดเนาะ
ลังหมู่นี่ลาวก็เก็บกับเมี้ยนให้ สาดหมู่นี่ลาวก็เก็บเมี้ยนให้ เอาง่ายๆว่าลาวเป็นดูแลส่วนตัว
เป็นทุกอย่างแล้วส่วนหนึ่งแล้ว ใช่ เพราะว่าเป็นมานานแล้ว
ถ้าสมมติว่าเราไปงานอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ได้พี่กุ้งนี่แหละ
โอ้
นะฮะ
สุดยอดได้นางอำนวย
ถามว่าเงินมันจ้างกันได้ไหม มันจ้างไม่ได้หรอก ถ้ามันไม่เต็มใจที่ทำให้
แม่น
หายาก หาคนเฮ็ดยากเด้
มีให้ตาย มีเงินให้ตายก็เขาบ่
มันหาคนที่ดูแลให้เราน่ะ ถูกใจน่ะ มันยาก เข้าใจไหม
เว้าดี เว้าถูกต้อง
อีหลี มันยากเด้
แม่น
เจ้าไปหาเนี่ย เอา สมมุติว่าเขาบ่ถูกใจนี่ บางคนนี่ เอา สมมุติว่าวันหนึ่งเราไปจ้างคนหนึ่ง ถ้าเขาแบบว่า วันหนึ่งเขากินเหล้าเมาเนาะ เขาก็แบบไม่รับผิดชอบงาน บางทีหา เขาไม่เก็บของให้เราทำไง
แม่น
แต่พี่กุ้งเขาไม่เคยดื่มเหล้านะ
บ่มี
อันนี้ไม่ได้พูดถึง อันนี้คือหมายถึงว่าเปรียบว่า
เปรียบเทียบ
ถ้าสมมุติว่าบางวันเขากินอะไรอย่างเงี้ยใช่
เกเรงานเนี่ย เอา เกเรงานเอา
อันนี้คือตั้งแต่รู้จักกุ้งมา กุ้งก็ไม่เคยดื่ม ไม่เคยกินอะไร ก็เก็บของได้หมดเลย
ไปนอนได้แล้ว
ไปไป
ไปนอนพักผ่อนได้แล้ว
ไปเจ้ขนออกมา
ไม่ได้เหลืองไปลูกไปหาหลับหานอนบัดนี้ไปหานอนกันดีได้ไปนอนพักผ่อนกันแล้วจึงตื่นขึ้นมาอัดเข้าไปคลิปบัดนี้สั่งปวดพ่อเนาะ
วันนี้ไม่มีอะไรเก็บไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ก็คือ
ไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องรีบ
จบ แม่น
อะไรแล้วว่ะอันนั้นคือจะบอกว่าตาย
เดี๋ยวสิตื่นสูสิตื่นกินข้าวบ่กินข้าวแล้วแต่สูบัดนี้ นี่เห็นบ่พี่น้องสายไฟกุ้งเบิดนี่ เนี่ยไม่ใช่ของวงนะของกุ้งนะคะเนี่ย นี่คือของกุ้งหมดเลยนะฮะอุปกรณ์ อันที่นอนนะของเปานะครับนั่นยังเหลืออยู่เหมือนเดิม แม่มือว่างขมือหนึ่งแม่หยิบโดนัทให้เปาเนี่ย
แม่ตู้บ่ได้
บอเดี๋ยวแม่กุ้งมาเก็บเอง
แก้วเป๊กผู้ใด
เอ้ย
แก้วเป๊กผู้ใด
เก็บปกไม่หันละเออได้หันละเดี๋ยวแม่กุ้งแล้วเก็บ ไปเฮาปาดแดดเฮาคือสู้กับแดดแท้แม่ แม่เราเป็นคนที่สู้ชีวิตมากเลยนะ เจอบ้างเถอะแดด เราจะได้แข็งแรง อันนี้คือไถนานี่ครับเพิ่นไถหวดแล้วเด้พี่น้อง โอ้ยปาดแดดมาแฮงกันแถบร้อนแรงมากนะครับ ตอนนี้เรากลับแล้ว เหนื่อยมาก
เสียงพิณแคนเจ้าคือจังหาวใสเสียงฝน
สู้ไปเฮา
ดังมาจนจนคนใจกับเสียง
ออนออลดี เมื่อคืนนี่ไปถามข่าวกันอยู่ ไปกอดกันอยู่เมื่อคืนนี่ โอ้ย สำบายแม่นอีจังเนาะ บรรลุนบรรลุนกูสิเฮ็ดคืออีจังดอกสัว
ฉากแล้วลงมา
บ่ถ้าลงแล้วเราก็หนีเฮียนอนเลย เก็บเองบัดนี้